ตอนนี้อยู่เสาวรีแล้ว วันนี้ ไปวัดไตรมิตรดีกว่า วัดไตรมิตร พาทัวร์วัดไตรมิตรไปดูมีวัตถุมงคลอะไรให้เราดูหรือเปล่า ให้เราเช่าหรือเปล่า อ่ะลองดูวันนี้วัดไตรมิตร โอเค แต่ตอนนี้มีปัญหาละ ปวดขี้ขี้กัน อ่ะ ถึงวัดไตรมิตรแล้ว เดินทางง่ายๆจากอนุสาวรีย์ นั่ง529มาที่เกาะพญาไทนะเกาะพญาไท จากอนุสาวรีย์เกาะพญาไท529 20 บาทมาเลย มาถึงลงหน้าวัดไตรมิตรเลยไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างใน พอเดินเข้ามาในวัด เจออันนี้ก่อนเจออันนี้ เอ๊ะจะเข้าไปดีไหม หรือที่นี่ หรือไปดูพระเครื่องก่อนดี เราไปไหว้ที่นี่ก่อนดีกว่า แล้วเราก็ตามด้วยนี่ ตามด้วยพระวิหารข้างบน แล้วเราไปดูพระเครื่องกัน นะตามนั้น แล้วก็มีที่นี่ด้วยนะพระพุทธสำริด มหาจักรพรรดิ นี่ องค์สีดำ กระถางเงินปุ๊บ ยังไงเนาะ เอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน เราขามั่วอยู่แล้วเข้ามาพระพุทธสำริด เมื่อครับลองทำ ถ่ายได้ไหมครับ ถ่าย อุ้ย
ฉันได้ค่ะ
ขอ
เอาไปให้ในป่านี้ไม่ออกในชาติ
อัน <laughs>
<laughs> ยกไปยกมาเนี่ย
พระ ผงของขวัญ
นะ ต้องทำ
อ๋อที่นี่วัดไตรมิตรเขา ดังหลวงพ่อทองคำเนาะ
ใช่
ใช่ไหม
หลวงพ่อทองคำ แล้วก็จุดเทียนนี่ก็ให้สว่างสวัยให้โชคดี
อันนี้สายสิญจน์20
ยังไม่ขายเลยจะเอาตังค์100 100
ที่เช่าองค์เท่าไหร่ครับ
เนี่ยค่ะ องค์ละ100ก็พอแล้วค่ะ200 กว่า
อ๋อราคาอยู่ข้างหลังเนาะ ส่วนข้างๆพระพุทธสำริดก็มีพระประจำวันเกิดนะใส่น้ำมันตะเกียงได้ แล้วก็มี พระราหูด้วย แล้วนี่ ผมก็ไม่รู้ว่าพระอะไรนะ นี่ข้างๆนี่หลวงพ่อสมหวัง และข้างในก็มีตาไข่ ข้างในมีตาไข่ด้วยตาไข่จำลอง แล้วก็มีหลวงพ่อสำริด นี่ นะ ตรงนี้มีแค่นี้เดี๋ยวเราไปเข้าไปดูข้างในกัน อันนี้ก็ พระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรหลวงพ่อทองคำ วัดไตรมิตรไหว้ตรงนี้นะ นี่หลวงพ่อทองคำไหว้กันตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไหว้ก่อนเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน เดี๋ยวไหว้ก่อน ฮะ ธูปเทียนก็ไปเอาข้างซ้าย นี่ข้างซ้ายนี่มีธูปมีเทียน ชุดละ20ใส่ตู้บริจาคใส่ตู้บริจาค ถ่ายได้ไหมครับ ถ่ายได้ไหม มีหลวงปู่ทวดด้วย หลวงปู่ทวด รุ่นเหนือดวง อันนี้ พระอะไรเนาะ อ๋อหลวงพ่อทองคำอันนี้ก็หลวงพ่อทองคำ อันนี้อะไรวะ อันนี้อะไรวะ
Εντάξει, τα δόντια μου 50 μπατ ήταν σε 1,5 ευρώ, έτσι.
เหรียญ
พี่น้อยผมมาขายจริงไหมเขาโทรมาหา
ปู่อะไรสักอย่าง
Lotus Purity Lotus Purity.
นี่หลวงพ่อคูณ
253
20 บาท หนึ่งชุด อ๋อคนไทยเข้าฟรีใช่ไหมครับพี่
ฟรีฟรีไม่ต้องซื้อตั๋วครับ
อ่าฮะ
ดูทุกชั้นเลย2 3 4
พอไหว้ตรงนี้เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน ข้างในโบสถ์หลวงพ่อทองคำ นี่ก็บรรยากาศข้างในนะ ข้างในพระวิหารของหลวงพ่อทองคำเนี่ย มีเขียนแผ่นทองสะเดาะเคราะห์ด้วยนะ ทางซ้ายแล้วก็ทางขวาเนี่ย มีถวายพระไตรให้ พระสงฆ์ แล้วก็มีหลวงพ่อสวดให้ด้วยแล้วก็ถวายพระไตร แล้วก็มีวัตถุมงคลอยู่ข้างในด้วย แต่ผมไม่ถ่ายนะข้างในเพราะว่า ข้างในเขา หลวงพ่อเขาค่อนข้างยุ่ง ต้องมีคนมาถวายพระไตรตลอด ตามนั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน ไปเราขึ้นไปดูชั้น เขาบอกว่าขึ้นไปดูชั้น2ชั้น3แล้วก็ชั้น4คนไทยเข้าฟรีนะ ข้างในเป็น มีอะไรมั่งวะ ศูนย์ประวัติศาสตร์เยาวราชเหรอ เดี๋ยวเราลองเข้าไปกัน2 3 4 ไง เข้ามา ถ้าใครอยากได้หลวงพ่อทองคำ ไปบูชาที่บ้านนะนี่นะหน้าตัก ไม่รู้กี่นิ้วอ่ะผมไม่ใช่สายพระด้วย เขาองค์ละ แพงหน่อยองค์ละหลักหมื่นอ่ะ อันนี้เหรียญที่ระลึกหลวงพ่อทองคำ ก็ราคาตามป้ายเลยนะ อันนี้เป็นเข็ม อันนี้ไว้กับเสื้อ อันนี้หลวงพ่อทองคำ องค์ละ300 500มีให้เช่าได้ราคาสบายสบายสบายกระเป๋า โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันต่อ อ่ะมีแถมอันนี้มีพยัญด้วย อันนี้ก็เป็น เหรียญ
Fourth floor upstairs upstairs not here not here.
อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อทองคำของทางวัด เช่าอันนี้599
ถ้าเป็นพระผงสามเหรียญจะขายดีเพราะว่าตั้งแต่ปี 50 แล้วตอนสร้างอาคารพระมหามณฑป
อ๋ออันนี้ตั้งแต่ปี50แล้วเหรอ
ค่ะอันเนี้ยจะเป็น
อันนี้จัดสร้างตั้งแต่ปี 50
ค่ะที่มีปูนกระเทาะแล้วผสมมวลสารของพระเกศากับจีวรของรัชกาลที่ 9 ด้วย
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ จะเหลือไม่กี่องค์แล้วเพราะ10 กว่าปีแล้ว
อ๋อ โอเค
ถ้ารวมสร้อยด้วยจะ500ค่ะ
อ่ะจบจากพิพิธภัณฑ์ชั้น2แล้วนะไปต่อชั้น3ดูชั้น3ไปต่อ เลยว่ะ ทะลุมาชั้น4เลยว่ะ เดี๋ยวลงไปหาชั้น3ต่อนะ เมื่อกี้ผมเข้าไปไหว้หลวงพ่อทองคำมาแล้วนะ ผมไม่ได้กราบท่านหรอก ผมก็เข้าไปดูท่านเฉยๆแหละ โอ้โหพื้นที่สำหรับคนไทยอ่ะ พรมแดงนิดเดียวอ่ะโอ้โหแต่คนไทยนี่แน่นขนาด ผมเข้าไปบริกรรมคาถาไม่ได้จริงๆหลวงพ่อทองคำนี่คือสุดยอดประติมากรรมนะผมขอบอกเลย ทองคำแท้หนัก 5,500 กิโล สุดยอดปะล่ะ ทองคำแท้ทั้งองค์นะหนัก 5,500 กิโล อ่ะ โอเคข้างในเขาถ่ายวิดีโอไม่ได้นะทั้งพิพิธภัณฑ์ที่เยาวราชด้วยนะทั้งพิพิธภัณฑ์เยาวราชก็ถ่ายไม่ได้นะ ข้างในก็ถ่ายไม่ได้ถ่ายได้แค่รอบนอกนะ เดี๋ยวเรา แวะชั้น3ก่อน แล้วเราก็ จะไปไหนต่อไม่รู้เดี๋ยวเราแวะชั้น3ก่อน ไปชั้น3เป็นของที่ระลึกแหละ ข้างในพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อทองคำชั้น3ก็ไม่มีอะไรนะก็มีประวัติท่านแล้วก็ วิธีก่อสร้างอะไรพวกเนี้ย ก็เข้ามาชมกันได้ถ้าเป็นคนไทยเข้าฟรีตลอดงาน ถ้าเป็นชาวต่างชาติก็เสียตังค์เสียทรัพย์นิดหน่อย น่าจะ ชั้นละ100นะ อ่ะ โอเค ยังไม่จบหรอกเดี๋ยวเราไปดู ข้างล่างมีพระเครื่องอีกประวัติไม่รู้เดี๋ยวเราลองไปดูกัน ไปก็ ข้างๆก็มีวัตถุมงคลด้วยนะของทางวัด อ่าฮะ
ถ้าเจอของ
รวมของมรณภาพเหรียญที่ตอนที่ท่านไปปลุกเสกร่วมพิธีก็จะแจกเป็นที่ระลึก
ใช่ค่ะ ค่ะ คือ ที่ว่าใช่
มีตอบมีโค้ดด้วย
อันนี้ของทางวัดเลยป่ะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้แล้วก็ พี่ไม่ต้องหาแล้วก็ได้เดี๋ยวเอาอันเลี่ยมไปก็ได้ครับ
เนี่ย แต่เนี้ยเรียกดีกว่า
เลข
อันนี้ด้วย
ของพระ
รุ่น 38ที่ทัน
อันนี้
กับหลวงพ่อคูณ
ใช่หลวงปู่หมุนหลวงพ่อคูณหลวงพ่อเกษมปี 37 38
อันนี้รุ่นชัยชนะ อันนี้รุ่นชัยชนะ
อย่าบังแสงไงมีความรู้สึกว่าสองเหรียญนี้แสงเข้าและสีไม่เหมือนกัน
ใช่อันนี้ทองอันนั้นออกทอง
มันจะมีที่อาจารย์
หรือไม่รู้ว่าแสงอันนี้
มันจะมีที่อาจารย์ท่านเอาไปชุบอ่ะจะเป็นเนื้อทองแดงด้วยแล้ว ทองเหลือง
อันนี้จะทองแบบทองทอง
อืม
อันนี้ก็จะ drop ลงนิดนึง
อันนี้น่าจะเป็นเนื้อทองแดงเอาไปชุบนะ
อันนี้น่าเป็นกระไหลทอง
ใช่
อันไหนดีอันนี้เมื่อกี้มีคนอยู่ข้างบนน่ะเขามาหาเหรียญเสมาผมก็เลยบอกให้เขามาดูข้างล่างผมเห็นแบบ ข้างบนไม่มี
อ๋อ อันนี้คือทองแดงเหรออันนี้ทอง
รุ่นเนี้ยจะมีเนื้อนวะด้วยนะเนื้อ
ไหนๆนะ
ก็ทอง
เงินเนื้อเงินหน้ากากนวะอะไรประมาณ
แต่อยากได้นะวะ
อ่ะวันนี้ทริปไตรมิตรวัดไตรมิตรเราก็จบแล้วนะหลวงพ่อทองคำ เดี๋ยวเรา กลับไปกินข้าวแล้ว นั่งรถหัวลำโพงดีกว่า ไม่รู้หัวลำโพง เอ๊ะจบแค่นี้แหละ ถ้ามีของกินก็จะแถมให้แล้วกัน ข้างในก็ถ่ายวิดีโอไม่ได้นะถ่ายได้เฉพาะข้างนอก อ่ะ ตามนั้นแหละ ส่วนพระเครื่องที่เต็นท์ขาวก็คือทางวัดจัดกับข้างใน เนี่ย ข้างในอะไรข้างในเนี่ยที่ใหญ่ๆเนี่ยเรียกไม่ถูกเว้ยติดอยู่ที่ปาก ข้างในที่ใหญ่ๆเนี่ย ก็มีพระเครื่องของทางวัดนั่นแหละ กับเต็นท์ขาวของทางวัดเหมือนกัน อ่ะตามนั่นแหละ เจอกันคลิปหน้า วัดอะไรไม่รู้ ตามนั้นนะเจอกันคลิปหน้า กูไม่อยากจะคุย กูมีเรื่องขัดใจอีกแล้ว มึงเห็นไหม ทางม้าลายอยู่นี่ รอรถ แต่ไฟหันหน้าออกไปทางนู้น เพื่ออะไรวะ แล้วกูจะรู้ไหม ฮะ แล้วกูจะรู้ไหมว่ากูต้องข้ามตอนไหน คือทางม้าลายอยู่นี่ แต่ไฟหันหน้าออก เยี่ยม